คลิปนี้มาดูเรื่องของ ข้อกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะนำเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของฟ้องซ้อน ฟ้องซ้ำดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำมาอธิบายนะครับ ข้อกฎหมายทั้ง3หัวข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อกฎหมายเด่นๆเลยนะฮะก็คือเมื่อศึกษาแล้วก็จะต้อง ตอบคำถามให้ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยการที่คนเราทะเลาะกันนะฮะเป็นความกันเนี่ยนะ คู่ความก็คือโจทก์กับจำเลยเนี่ย เขาก็สามารถที่จะฟ้องร้องกันนะฮะ ได้บางคนนะบางคู่นะฮะฟ้องกันเป็น10 คดีเลยนะ ก็คือวันแรกโจทก์มายื่นฟ้องใช่ไหม ฟ้องแล้วเนี่ยจำเลยวันที่2จำเลยมายื่นฟ้องต่ออย่างเงี้ยฟ้องกันไปฟ้องกันมา อันนี้กรณีที่เราเห็นนะ บางคนมีคดีเป็น10 คดีอะนะก็คือ แต่ละคดีแต่ละคดีเนี่ย มันก็จะมีประเด็นที่มีการฟ้องร้องกันนะฮะ คราวนี้การที่ คนเราเนี่ย โกรธแค้นเคืองกันก็ดีนะหรือจะด้วยเหตุผลใดก็ดีที่จะต้องมายื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยนะ ในทางปฏิบัติเนี่ยศาลก็จะต้องมาพิจารณาคดีใช่ไหม มันก็เลยมีประเด็นว่าไอ้การฟ้องร้องของคู่ความที่มาฟ้องร้องกันเนี่ยมาทะเลาะกันแล้วก็มาขอให้ศาลตัดสินเนี่ยนะ ศาลก็จะต้อง นะมีข้อกำหนดก็คือกฎหมายก็จะมีข้อกำหนดว่า กรณีที่คนเราเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็จะมายื่นฟ้องต่อศาลกันเนี่ยการยื่นฟ้องเนี่ยมันก็ต้องเป็นการยื่นฟ้อง ในกรณีที่ไม่ให้มีการซ้ำกันซ้อนกัน ต้องไม่ซ้ำซ้อนกันเพราะว่าถ้าซ้ำซ้อนกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นการสิ้นเปลือง <laughs> สิ้นเปลืองนะฮะสิ้นเปลืองเวลาสิ้นเปลืองเสียเวลานะฮะแล้วก็การวินิจฉัยซ้ำซ้อนกันอย่างเงี้ยมันก็ มันก็จะเป็นปัญหานะคราวนี้เอาละ เกริ่นมาถึงขนาดนี้แล้วเรามาดูประเด็นแรกก่อนนะ เวลาที่คนเราฟ้องกันเนี่ยเป็นความกันบางทีมันก็จะมีหลายๆสิบคดีนะบางคนก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาเอาดูกรณีแรกก่อน กรณีแรกเอาเรื่องของฟ้องซ้อนมาให้ดูก่อน ฟ้องซ้อนเนี่ยนะจะอยู่ที่มาตรา173ฮะ173วรรค2นะเรามาดูที่ตรงนี้เลยนะฮะ นับแต่เวลาที่ได้ยื่นคำฟ้องแล้วคดีนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาและผลแห่งการนี้ อนุ1ห้ามมิให้โจทยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นต่อศาลเดียวกันหรือต่อศาลอื่น เอาแค่นี้ก่อนอันนี้คือ ก็คือข้อกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการฟ้องซ้อน เราจะเห็นว่าเวลาที่ คนเราทะเลาะกันเนี่ยก็จะมีการยื่นฟ้องนะคนที่เป็นโจทก์ก็มายื่นฟ้องแล้ว แล้วก็อาจจะมายื่นฟ้องอีก อาจจะไม่ยื่นฟ้องอีกเป็นหลายสิบคดีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เมื่อเป็นไปได้แล้วเนี่ยหลักเกณฑ์หลักการก็คือว่า คดีแรกที่ยื่นฟ้องไปแล้วนะ แล้วคดีที่สองถ้าจะมายื่นฟ้องเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะ เนี่ยห้ามไม่ให้โจทยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นต่อศาลเดียวกันหรือต่อศาลอื่นศาลเดียวกันก็คือ บางกรณีเราจะสังเกตว่าเขตอำนาจศาลเนี่ย นะอาจจะมีเขตอำนาจศาล ตามเราสามารถยื่นฟ้องจำเลยตามภูมิลำเนาก็ได้ใช่ไหม ยื่นฟ้องตามมูลคดีเกิดก็ได้ใช่ไหมเห็นไหมฮะแล้วก็สามารถที่จะยื่นฟ้องได้ต้องเลือกสามารถเลือกศาลได้หลายหลายศาลเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันเข้ากรณีอย่างเงี้ยบางทีเดี๋ยวโจทก์ต่อไปฟ้องที่ศาลนี้แล้วก็วันต่อมาไปฟ้องอีกศาลหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามันเกิดกรณีอย่างนี้นะ คนที่เป็นจำเลยอ่ะ คุณยกข้อกฎหมายตรงนี้ขึ้นต่อสู้ได้ว่าเอ้ย นะว่าเนี่ยมันอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะก็คือกฎหมายห้ามมิให้โจทยื่นฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นคำว่าโจทยื่นฟ้องก็คือโจทก์กับจำเลยต้องเป็นคู่เดียวกัน เห็นว่าโจทยื่นฟ้องจำเลยที่ศาลนี้ ศาลแห่งนี้แล้วไปยื่นฟ้องอีกศาลหนึ่งซึ่งเป็นศาล มูลคดีเกิดอย่างเงี้ย นะ คำฟ้องที่ไปยื่นฟ้องทีหลังนะอันนั้นนะต้องดูนะ คู่ความเดียวกันนะหมายถึงว่า นะโจทยื่นฟ้องจำเลยนะจำเลยคนเดียวกันเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกันก็คือฟ้องศาลนี้กู้ยืมอีกศาลหนึ่งก็ฟ้องกู้ยืมเหมือนกันอีกโอ้แล้วก็เป็นเรื่องกู้ยืมเดียวกันนะแต่ว่า ต้องสัญญาเดียวกันด้วยนะก็คือเป็นเรื่องเดียวกันนะตรงเนี้ย มันจะมาเข้าล็อกนี้เพราะนั้นคดีที่2เนี่ยจะถือว่าเป็นการฟ้องซ้อนแล้วนะ ฟ้องซ้อนนะเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์หลักการเรื่องฟ้องซ้อนเนี่ยดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะโจทยื่นฟ้องคดี จำเลยคดีนี้ต่อศาลนี้แล้วไปยื่นฟ้องต่อมาอีกมาเปิดคดีใหม่นี่นะแค้นมากหรือไงก็ไม่ทราบนะฮะอย่างเงี้ยนะ พอมาเปิดคดีหลังคดีหลังจะเป็นซ้อนทันทีเลย นี่คือหลักเกณฑ์หลักการเรื่องฟ้องซ้อนนะฟ้องซ้อนเอาแค่นี้เองนะแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นอีกว่า เวลาที่คนเราทะเลาะกันเนี่ยมันก็บางทีก็เปิดคดีต่างคนต่างก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันจะไอการฟ้องกันไปฟ้องกันมาบางทีมันแต่ละคนแต่ละคู่ก็อาจจะมีคดีอยู่ในศาลหลายๆคดีเลยนะ คราวนี้แหละการที่มีคดีอยู่ในศาลหลายๆคดีเนี่ยนะมันจะมีหลักกฎหมายอีกตัวหนึ่ง อีก2ตัวดีกว่านะฮะก็คือเรื่องของการฟ้องซ้ำฮะ กฎหมายฟ้องซ้ำเนี่ยนะฮะก็คือมาตรา148เนี่ย 148เนี่ยเรามีชื่อเรียกชื่อเล่นของข้อกฎหมายเนี่ยนะก็คือเป็นข้อกฎหมายแหละที่เรารู้จักกันนะว่าอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องซ้ำฟ้องซ้ำนี่ต้องห้าม กรณีที่จะเกิดจากการฟ้องซ้ำได้ก็คือว่า ในกรณีที่โจทก์กับจำเลยเนี่ยนะคู่ความเนี่ยเขาทะเลาะกันเขาก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่า ไอ้แน่นอนนะ เรื่องราวที่โจทก์ทะเลาะกันเนี่ย มันอาจจะเป็น เรื่องเดียวกันก็ได้หนึ่งหรืออาจจะ มีประเด็นข้อพิพาทที่เกี่ยวเนื่องกันน่ะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ศาลจะต้องวินิจฉัยชี้ขาดอ่ะ นะ เนี่ยตรงนี้นะ ประเด็นที่จะบอกว่าเป็นฟ้องซ้ำเนี่ยนะฮะ ก็คือตอนฟ้องยังไม่รู้หรอก นะบางทีตอนเปิดคดีนะ โจทก์ฟ้องก่อนจำเลยฟ้องกลับอย่างเงี้ยนะ การฟ้องกันไปฟ้องกันมาอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่า คดีไหนจะเป็นคดีที่จะอยู่ในข่ายของฟ้องซ้ำเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เวลาที่เรากำหนดเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องซ้ำเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมาดูว่าคดีไหนศาลตัดสินก่อนนะฮะ คดีบางทีฟ้องก่อนตัดสินที่หลัง ก็ได้บางทีไปฟ้องอีกศาลหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่มีประเด็นเรื่องฟ้องซ้อนนะถ้ามีประเด็นเรื่องฟ้องซ้อนต้องไปตัดที่ฟ้องซ้อนให้ได้ก่อนแต่ตอนนี้เรากำลังดูว่า คดีที่มันผ่านเกณฑ์เรื่องของการ ไม่ฟ้องซ้อนนะก็คือมีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาอย่างเงี้ยแล้วการวินิจฉัยคดีวินิจฉัยประเด็นคดีของศาลเนี่ย มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งว่าถ้าคดีใดเนี่ยศาลตัดสินก่อนแล้วมันถึงที่สุดก่อนแล้วเนี่ยคดีหลังๆที่มันเป็นประเด็นเดียวกันเนี่ยนะ มันจะถูกบล็อกด้วย หลักกฎหมายฟ้องซ้ำทันทีเลยนะฮะตัวนี้นะดูนะคดีใดที่นะคดีที่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยเห็นไหมคดีใดที่ คดีที่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วนะ เนี่ยกฎหมายบอกว่าห้ามมิให้คู่ความเดียวกันคำว่าห้ามมิให้คู่ความเดียวกันก็คือห้ามโจทก์ห้ามจำเลยใช่ไหมคู่ความเดียวกันน่ะ เวลาที่ฟ้องกันน่ะนะฮะบางคนบางคดี บางคดีอาจจะโจทก์ฟ้องจำเลย อีกคดีหนึ่งจำเลยฟ้องโจทก์เนี่ยฟ้องกันไปฟ้องกันมามันจะมีคดีอยู่ในศาลหลายๆคดีอ่ะตรงนี้นะ คราวนี้แหละกฎหมายก็บอกว่าคดีใดนะคดีใดที่ศาลได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วนะห้ามมิให้คู่ความเดียวกันหรือร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัย โดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันเนี่ยบางที พอศาลพิพากษาแล้วนะถึงที่สุดแล้วอย่างเงี้ยในคดีหนึ่งปรากฏว่า ไอ้คดีที่ศาลจะต้องวินิจฉัยต่อไปมันดันเป็นเรื่องประเด็นเดียวกันน่ะ นะ บางทีมันตอนฟ้องอย่างที่บอกว่าตอนฟ้องไม่รู้หรอกกำหนดประเด็นแล้วก็การสืบพยานก็ยังไม่รู้ว่ามันตรงกันหรือเปล่าแต่ว่า คนเราทะเลาะกันมันทะเลาะกันไม่กี่เรื่องหรอกแต่พอศาลหนึ่งได้วินิจฉัยแล้วเนี่ยนะมันจะเห็นเลยนะว่าเฮ้ยกรณีนี้มันเข้าข่ายนี่นะมันเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ได้วินิจฉัยอ่ะประเด็นวินิจฉัยมันอันเดียวกันอย่างเงี้ย เนี่ยคดีไหนเนี่ย ที่ศาลได้วินิจฉัยอย่างเช่นสัญญานะกรณี โจทก์ฟ้องจำเลย โจทก์ฟ้องจำเลยก่อนนะอย่างเงี้ยนะ เป็นคดีเกี่ยวกับสัญญาเช่าอย่างเงี้ยแล้วต่อมาจำเลยก็มาฟ้องโจทก์อีก ก็อ้างสัญญาเช่าเหมือนกันจะเห็นว่าประเด็นมันเป็นประเด็นเรื่องเดียวกันไงแต่ว่า คดีหนึ่งโจทก์ยื่นฟ้องอีกคดีหนึ่งจำเลยยื่นฟ้องอย่างเงี้ยจะเห็นว่าคดีมันก็จะมีคดีอยู่ในศาลหลายคดีนะอย่างเงี้ยนะแต่คดีปรากฏว่าคดีหนึ่งเนี่ยนะฮะ ศาลตัดสินแล้วนะพอศาลตัดสินแล้วเนี่ยไอ้คดีหลังเนี่ยนะมันจะเป็นการฟ้องซ้ำทันทีเลยนะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้การแยกแยะเรื่องเกี่ยวกับว่าคดีไหนฟ้องซ้อน คดีไหนฟ้องซ้ำเนี่ยนะ เราดูได้จากเนี่ยดูได้จากองค์ประกอบของข้อกฎหมาย ฟ้องซ้อน นะโจทก์กับจำเลยคู่เดียวกันโจทก์ฟ้องแล้วแล้วมาฟ้องอีกในเรื่องเดียวกันแต่กรณีของการฟ้องซ้ำนั้นหมายถึงคดีมันถึงที่สุดแล้วนะคดีมันถึงที่สุดแล้วคดีใดที่มีการฟ้องกันและคดีหนึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยไอ้คดี ที่จะต้องมาพิจารณาวินิจฉัยอะนะวินิจฉัยทีหลังอะไอ้คดีนั้นจะเป็นคดีที่อยู่ในข่ายของการฟ้องซ้ำทันที คือเวลามองดู1148เนี่ยนะฮะ บางทีเรารอไม่ได้ไงฮะเพราะว่าบางที่คนที่เป็นความกันเนี่ยคู่ความที่เขาฟ้องกันเนี่ยนะฮะ บางทีคนฟ้อง การยื่นฟ้องแล้วกว่าที่ศาลจะวินิจฉัยเนี่ยนะบางทีมันยังไม่เห็นประเด็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดูอ่านอย่างนี้นะอ่าน148นะบอกว่าคดีที่ศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วอันเนี้ยถ้ามันตรงๆอย่างนี้นะ มันไม่มีปัญหาในการวินิจฉัยฮะ ก็คือคดีหนึ่งถึงที่สุดแล้วคุณถึงจะมาฟ้องคดีที่สองไอ้คดีที่สองน่ะคือฟ้องซ้ำแล้วใช่ไหมแต่ว่าในทางปฏิบัติอ่ะ มันทำไม่ได้ไงฮะเพราะว่า ตอนที่ยื่นฟ้องเนี่ย มันก็ต่างคนต่างก็อ้างมาอ้างประเด็นมาเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าในเมื่อศาลยังไม่ได้วินิจฉัยเนี่ยมันจึงไม่ถูกห้ามฟ้องไงฮะ คดีมันจะไม่ถูกห้ามฟ้อง แต่พอฟ้องมาแล้วแล้วพอมามีการวินิจฉัยกันแล้วคดีใดถึงที่สุดแล้วเนี่ยตรงนี้แหละมันจะเห็นผลแล้วว่าถ้าคดีหนึ่งถึงที่สุดแล้วคดีอื่นๆที่มันอยู่ในประเด็นเดียวกันมันจะต้องห้ามตรงนี้ทันทีเลยเพราะนั้นประเด็นเรื่องของการฟ้องซ้ำเนี่ยนะฮะผลของ ของคดีเนี่ย นะมันต้องมาดูตอนที่ศาลวินิจฉัยตอนที่ศาลตัดสินชี้ขาดแล้วมันมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะคดีเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีประเด็น มันจึงไม่เอาประเด็นว่าใครยื่นฟ้องก่อนยื่นฟ้องหลังนะมาวินิจฉัยในประเด็นเรื่องของคดีที่เราบอกว่าฟ้องซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเพราะฉะนั้น หลักปฏิบัติในส่วนของ การวินิจฉัยฟ้องซ้ำเนี่ยเราดูกันว่าคดีใดถ้าศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แล้วอีกคดีหนึ่งซึ่งมันอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลนะแต่ว่ามันเป็นประเด็นเดียวกันอย่างเงี้ยนะเนี่ยประเด็นเพราะฉะนั้นตรงนี้นะอีกคดีหนึ่งไอ้คดีที่ยังไม่ได้วินิจฉัยเนี่ยมันจะเข้าข่ายฟ้องซ้ำทันทีมาเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาวินิจฉัยตรงนี้นะเอาละส่วนในข้อยกเว้นของ148นะมันก็จะมีอยู่นะ3อนุอันนี้ก็ว่ากันนะแต่ตอนนี้กำลังจะมาพิจารณาเปรียบเทียบว่าการฟ้องซ้อนการฟ้องซ้ำการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำซึ่งเป็นข้อต้องห้ามตามกฎหมายเนี่ยนะ มันมีหลักในการวินิจฉัยยังไงอันนี้ฟ้องซ้ำนะฟ้องซ้อนเราไปแล้วนะฟ้องซ้ำนะมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะก็คือดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำจะอยู่ที่มาตรา144เนี่ย144เนี่ยจริงๆแล้ว144กับ148เนี่ยนะมันใกล้เคียงกันมากเลยอะนะพอเวลาใกล้เคียงกันมากอย่างเงี้ยนะการวินิจฉัยเนี่ยนะมันก็เลยดูๆแล้วมันบางทีก็มันก็เป็นเรื่องเดียวแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะตรงนี้นะก็คือเรื่องของดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำเนี่ยมันมีนัยยะที่ลึกที่ละเอียดอะพูดง่ายๆว่าคดีที่โจทก์กับจำเลยเนี่ยนะเขายื่นฟ้องกันเป็นความกันในศาลหลายๆคดีเนี่ยนะฮะ ถ้าปรากฏว่าคดีใดเนี่ยนะเมื่อศาลใดนะเมื่อศาลใดคำว่าเมื่อศาลใดก็แสดงว่าโจทก์กับจำเลยเนี่ยเขาฟ้องกันหลายคดีมากเลยฟ้องกันไปฟ้องกันมาเนี่ย บางรายเป็น10 คดีเลยอ่ะนะบางคู่นะโอ้โหนะก็คือโกรธแค้นเคืองกันมากนะฟ้องกันไปฟ้องกันมานะคราวนี้เมื่อศาลใดก็คือศาลในคดีใดนะฮะ มีคำพิพากษาหรือคำสั่งวินิจฉัยชี้ขาดคดีนะ หรือในประเด็นข้อใดแห่งคดีแล้ว ตรงนี้แหละที่บอกว่าห้ามมิให้ดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลนั้นอันเกี่ยวด้วยคดี อันเกี่ยวกับคดีหรือประเด็นที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดแล้วนั้นเนี่ยตรงนี้นะจะเห็นว่าลักษณะเดียวกันเลยของเกี่ยวกับ ในหลักกฎหมายเกี่ยวกับการฟ้องซ้ำนะ คือฟ้องซ้ำเนี่ยมันจะเห็นชัดแล้วว่าถ้าเกิดคดีมันถึงที่สุดแล้วใช่ไหมแล้วเอาคดีมาฟ้องอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเข้าข่ายว่าฟ้องซ้ำแต่กรณีที่ว่า คดีที่เดินอยู่หลายๆคดีเนี่ย นะไม่ว่าโจทก์ฟ้องจำเลยจำเลยฟ้องโจทก์เป็นคู่ความเดียวกันเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยไอการดำเนินกระบวนพิจารณาตรงนี้ศาลก็จะต้องวินิจฉัยประเด็นข้อพิพาทเนี่ยถ้ามันเป็นประเด็นเดียวกันแล้วคดีหนึ่งเนี่ยศาลวินิจฉัยแล้วนะ เนี่ยตรงนี้แหละเนี่ยมันจะเข้าข่ายตรงนี้แล้วอะถ้าศาลได้วินิจฉัยประเด็นชี้ขาดประเด็นใดแล้ว นะฮะตรงนี้ นะ จะต้องถูกคดีอื่นๆนะคดีอื่นๆที่จะต้องวินิจฉัยในประเด็นนี้นะ จะเข้าสู่ ข่ายต้องห้ามเลยต้องห้ามดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ ก็คือคู่ความฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายหรือแม้แต่ถ้าเกิดศาลรู้เองอย่างนี้นะ ก็จะเข้าข่ายเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำก็คือศาลจะไม่พิจารณาซ้ำให้อีกนะเพราะว่า มันก็มีการพิจารณาสืบพยานกันแล้วและศาลวินิจฉัยแล้วเพราะฉะนั้น เมื่อศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ยการวินิจฉัยของศาลไม่ว่าจะเป็นศาลหนึ่งอีกศาลหนึ่งศาลใดก็แล้วแต่เนี่ย ต้องถือว่านะประเด็นนั้นได้มีการวินิจฉัยแล้วแล้วส่วนคู่ความจะพอใจหรือไม่พอใจก็ไปอุทธรณ์ฎีกากัน ในคดีนั้นในคดี ที่ศาลวินิจฉัยนั้น คดีอื่น คดีที่ฟ้อง คดีอื่นๆที่มีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาเนี่ยนะฮะ จะเข้าข่ายดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำทันทีแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นนะอย่างนี้ตรงนี้นะ เอาละหลักเกณฑ์หลักการในเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องซ้อนฟ้องซ้ำดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำนะฟ้องซ้อน อยู่ที่มาตรา173นะฟ้องซ้ำอยู่ที่148ดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำก็อยู่ที่144ความแตกต่างกันนะฮะเท่าที่ฟังอย่างนี้ พอได้ประเด็นไหมครับ นะ พอได้ประเด็นไหมก็คือต้องจับประเด็นให้ได้เท่านั้นแหละนะฮะ